โรม ลุยสอบสแกมเมอร์โลก เมื่อเงินผิดกฎหมายเข้ามาเล่นการเมืองไทย เผยแพร่ 2 ตุลาคม 2568 11:33 น.ปรับปรุง 2 ตุลาคม 2568 11:33 น.โดย ผู้จัดการออนไลน์ คุณเคยสงสัยไหมว่าเงินผิดกฎหมายจากต่างประเทศสามารถเข้ามาเล่นการเมืองไทยได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจที่คุณต้องรู้ นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ปชน เปิดเผยว่ากำลังสอบสวนเครือข่ายสแกมเมอร์โลกที่มีความเกี่ยวข้องกับนายเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์หรือ เบน สมิธ ซึ่งถูกสงสัยว่าเป็นหัวหน้าเครือข่ายสแกมเมอร์กัมพูชาที่กำลังนำเงินผิดกฎหมายมาล้ำลึกในระบบเศรษฐกิจไทย ไม่ว่าจะเป็นผ่านธุรกิจพลังงานธนาคารหรือบริษัทต่างๆ และอาจใช้นโยบาย Entertainment Complex ของรัฐบาลชุดก่อนเพื่อฟอกเงินเป็นล้านล้านบาท But here is where it gets controversial. ที่น่าสนใจคือการสอบสวนนี้ไม่ได้เน้นไปที่นายเบนจามินเพียงคนเดียว แต่ยังเล็งเรียกเอกชน และหน่วยงานของรัฐมามอบข้อมูลด้วยรวมถึงนักการเมืองชั้นนำ เช่นนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งถูกจำคุกอยู่จุดประสงค์คืออยากทลายหัวขบวนของแก๊งสแกมเมอร์ไม่ใช่แค่ในไทยแต่ต้องการให้เป็นตัวอย่างให้โลกเห็น And this is the part most people miss. เรื่องนี้ยังมีการเชื่อมโยงกับเงินสินบน 40 ล้านบาท ที่นายไชยชนก ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม DE สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนแม้ว่า นายไชยชนกจะกล่าวว่า เป็นการทำขั้นต่ำ แต่นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ลึกซึ้งกว่าถ้าเงินสินบนนี้เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์หมายความว่ารัฐมนตรีสามารถถูกซื้อได้และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าที่คิด คำถามสำคัญ คุณคิดว่าเงินผิดกฎหมายจากต่างประเทศสามารถมีอิทธิพลต่อการเมืองไทยได้จริงหรือไม่ และคุณคิดว่ารัฐบาลควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันปัญหานี้ มาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ ในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ